Teacher Anpun
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบนะ <laughs> วันนี้ก็มาพบกับคุณ Kru Anpun เหมือนเดิมนะคะ ในการเขียนจดหมายลาครูค่ะ มันคืออะไร เราเคยเขียนจดหมายลาครูกันไหม หรือว่าเคยเขียนจดหมายถึงคนอื่นไหม น่าจะไม่เคยใช่ไหมคะ เพราะว่าปัจจุบันนะ เทคโนโลยีของเรามันก็ค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าในทางราชการอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังมีการใช้จดหมายในการสื่อสารอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ไว้ไม่เสียหายนะคะ การเขียนจดหมายลาครูเนี่ยเป็นการเขียนจดหมายถึงครู เพื่อที่จะแจ้งสาเหตุของการหยุดเรียน เนื่องจากอาจจะเป็นอาการป่วย หรือว่าเรามีกิจธุระจำเป็นก็ได้นะคะ การเขียนจดหมายลาครูจะต้องใช้ภาษาที่สุภาพไพเราะ จะไม่ใช้คำหยาบคายเด็ดขาดนะ เขียนเฉพาะใจความสำคัญ ตรงเนื้อความ เขียนแค่ใจความสำคัญพอว่าเราป่วยเป็นอะไร เรามีอาการยังไง เราต้องการที่จะหยุดกี่วัน แล้วก็เราจะมาโรงเรียนวันไหนนะคะ ต้องใช้กระดาษสีขาวหรือกระดาษ A4 หรือที่เป็นกระดาษรายงานก็ได้นะคะ และก็ต้องกระดาษก็ต้องสะอาดด้วยนะ ไม่ยับยุยี่หรือว่าฉีกขาดนะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามเรียบร้อย ไม่มีรอยลบที่มันสกปรกนะ บางคนลบจนแบบโอ้โหดำทั้งหน้าเลยไม่ได้นะคะ เรามาดูส่วนประกอบของจดหมายลาครูกัน มีอยู่ทั้งหมด 8 ข้อค่ะ 1 เลย คือที่อยู่ของผู้เขียน นักเรียนทุกคนจะต้องรู้ที่อยู่ของตนเองได้แล้วนะคะ จะต้องเขียนที่อยู่เป็นนะ ว่ามันจะต้องเรียงตั้งแต่บ้านเลขที่ เอ่ยหมู่ซอย แขวงเขตอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าในกรุงเทพเขาก็จะใช้เป็นแขวงกับเขตเนาะ ถ้าเป็นแบบว่าจังหวัดอื่นเขาก็จะเป็นตำบลเป็นอำเภออะไรอย่างเงี้ยนะคะ 2 ค่ะ คือวันเดือนปีที่เขียนจดหมาย 3 คำขึ้นต้น คำขึ้นต้นใช้ยังไง 4 เนื้อความของจดหมาย 5 คำลงท้าย 6 ลายมือชื่อผู้เขียนก็คือลายมือของเราเองนะคะ 7 คำรับรองของผู้ปกครอง และสุดท้ายก็คือการเขียนจ่าหน้าซองจดหมาย ส่วนประกอบของจดหมายลาครูมีเท่านี้นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดของเรา วันนี้นะคะคุณครูจะพูดถึงแค่เรื่องส่วนประกอบของจดหมายก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาพูดเรื่องการเขียนจดหมายลาครู ว่ารูปแบบการเขียนมันเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยคุณครูหวังไว้อย่างเดียวเลย คืออยากให้นักเรียนได้รู้จักส่วนประกอบแล้วก็จำได้นะคะ คุณครูก็เลยจะให้แบบฝึกหัดตัวนี้ไปให้นักเรียนทำนะ ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิด เรื่องส่วนประกอบของจดหมายลาครูลงในสมุด พร้อมตกแต่งให้สวยงาม วาดภาพด้วยความคิดสร้างสรรค์นะคะ แผนผังตัวนี้จะบูรณาการร่วมกับวิชาศิลปะด้วย เพราะฉะนั้นคะแนนวิชาภาษาไทยด้วยแล้วก็ศิลปะด้วย ถ้าบางคนเขียนข้อมูลถูกต้องภาษาไทยครูให้เต็ม แต่นักเรียนวาดรูปมาแบบทำไมแบบทำแบบว่าไม่สวยเลย บางคนไม่ระบายสีอะไรเงี้ย คะแนนจากวิชาศิลปะก็อาจจะน้อยลงเข้าใจใช่ไหมคะ คุณครูอยากให้วาดแบบความคิดสร้างสรรค์ ไอ้รูปวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมไม่ต้องวาดมาแล้วนะคะ มันธรรมดาเกินไป นักเรียนป.3 ของครูเนี่ยจะต้องแบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์อันล้ำเลิศ บางคนปีที่แล้วรุ่นพี่วาดแบบว่ารถยนต์เอยไอศครีมเอยอย่างเงี้ย เป็นบ้านเป็นดินสอแบบเป็นหลายรูปมากเลยค่ะนักเรียน บางคนวาดเป็นทะเลก็ได้ แต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งของนักเรียนคือ อย่าระบายสีเข้มทับตัวอักษรเด็ดขาด เพราะว่าเราเขียนด้วยดินสอคุณครูอาจจะมองไม่เห็นได้นะคะ พอเข้าใจเนาะ คุณครูบอกเงื่อนไขไปหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทำมาให้ถูกต้องแล้วก็สวยงามนะคะ นี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ไม่ต้องทำเหมือนตัวอย่าง เราสามารถทำให้สวยกว่าตัวอย่างก็ได้นะลูก วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ